เลย
Hey!
เอาแล้วไง ฉันได้แค่อมยิ้มจุ๊บจุ๊บแค่อันเดียวเอง ฉันไม่ชอบเลย ฉันโชคดีกว่าเยอะเลย เยี่ยม อเล็กซ์ดูของฉันก่อนสิ ของเธอเที่ยวไม่ติดเลย ว้าว ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ฉันไม่เคยเห็นอมยิ้มขนาดนี้มาก่อน มันเริ่มจากอเล็กเถอะ ก็ได้ แต่เราต้องเอาห่อออกก่อนนะ ดูเหมือนว่าเธอทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ ฉันจะไม่ยอมแพ้ และหยุดหัวเราะด้วย เออเออไม่นะ ฉันทำมันหลุดเลย ฉันไม่รู้เลยว่ามันทำได้ด้วย สิ่งที่สำคัญคือก้อนน้ำตาลมันไม่ได้บุบสลาย นี่แหละที่ฉันต้องการ อืม อร่อยจัง เยี่ยม ว้าว เธอกินหมดแล้วจัง ตอนนี้ก็อเล็กซ์ เยี่ยม ฉันรอตั้งนานเลย ดูสิว่าฉันเอาที่ห่อออกได้ง่ายมาก อืม ว้าว ฉันต้องเรียนรู้จากเธอตั้งเยอะเลย หยุดทำอะไรเล็กๆได้แล้ว ถึงเวลาเล่นใหญ่ ฉันจะกินทั้งหมดในครั้งเดียว เธอกำลังทำอะไรอยู่อเล็กซ์ ไม่ต้องกลัว ฉันแค่จะทุบก้อนน้ำตาลของฉัน ดูสิ มันได้ผล เหลืออีกไม่เยอะแล้ว โอ้เยี่ยม ฉันนี่แข็งแรงสุดๆ หยุดนะอเล็กซ์ เรากลัว ก็ได้ พอแล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันก็เอามันใส่ชาม โอ้ว้าว มีเยอะเลย ไอเดียเธอเจ๋งมาก โอ้ แล้วฉันต้องใช้เอามีมอีกอันนึง ฉันเหลือมันไว้ด้วยมีเหตุผล ตอนนี้เธอก็สามารถจุ่มมันในผงลูกกวาดแล้วก็กินมัน แย่จังที่มันหมดเร็วมาก แต่ฉันก็เอาผงลูกกวาดที่เหลือเข้าปากไปเลย อืม นี่ก็ไม่เลวเลย อืม นี่มันอร่อยมาก ฉันไม่อยากหยุดเลย เธอทำหกไปกว่าครึ่งเลย มิล่า ตอนนี้ก็เธอแล้ว ฉันต้องการเครื่องดูดฝุ่น ปิดมันเดี๋ยวนี้ โอ้โทษที ฉันบังเอิญหันไปทางพวกเธอน่ะ ฉันต้องเอาที่ห่อออก เป็นความคิดที่ดีมาก ใช่ ฉันก็ชอบเหมือนกัน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรขวางการกินอมยิ้มของฉันได้แล้ว เธอเอามันเข้าปากให้หมดได้ยังไงเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันว่ามันจบไม่สวยแน่ๆ
What?
อ้าวดูเหมือนว่าอะไรจะพูดถูก จะเปิดจมันติด ฉันทำอะไรไม่ได้เลย เอาล่ะ เดี๋ยวพวกเราช่วยเธอเอง อดทนไว้นะ อ๋อ ระวังหน่อย เธอทำฉันเจ็บ ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันฟันกรามของมิล่า นี่มันฝันร้ายชัดๆ ไม่เป็นไรฉันเอามันกลับที่เดิมแล้ว นี่มันบ้าอะไรกัน
Hmm.
ฉันแทบจะมองไม่เห็นแน่แต่มันดูเหมือนเม็ดข้าวโพด เธอพูดถูก ฉันว่ามีหลายเม็ดเลย มันไม่มีกลิ่นด้วย เธอยังไม่เข้าใจสินะใช่ไหม
Wow.
เม็ดข้าวโพดพวกนี้มันใช้ทำป๊อปคอร์นได้ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
Hmm.
เราต้องใช้หัวคิดอ๋อฉันมีไอเดียแล้ว ถ้าฉันแค่กัดมันเข้าไปล่ะ
No!
อ๋อมันไม่ได้ผล
Hmm.
มันแข็งเกินไป ต้องหาวิธีอื่นอ๋อฉันนึกออกแล้ว ฉันว่าที่หนีบผมจะช่วยฉันได้ ฉันคิดว่ามันพลังพอที่ทำให้มันข้าวโพดหนึ่งอันสุกมาแล้วมันได้ผลไหม ฉันคิดว่ามันนานเกินไปนะ อเล็กซ์มาเล่นกันเถอะ หรือนอนดี จูลี่พูดถูก มันนานเกินไป ว้าว มันได้ผลแล้ว เยี่ยมเลยเดี๋ยวสิมันน่ารักขนาดไหน
Wow.
เก่งมาก พวกเราช่วยในตาเธอมิล่ะ หวังว่าฉันไม่รอเก้อนะ โอ้ใช่ มันอร่อยมากเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว
Hmm.
ฉันต้องการอะไรที่จริงจังกว่าที่เหน็บผม ฉันว่าเตารีดนี่แหละเหมาะเลย เออฉันไม่แน่ใจมันจะได้ผลนะ วิธีของเธอก็ทำให้เราสงสัยเหมือนกัน ตอนนี้ฉันทำมันได้แล้ว โอ้ มันเร็วมากเลย โอ้เธอทำให้เราทึ่งไปเลย โอ้ยฉันเผามือตัวเอง มันร้อนเกินไป เออ บางครั้งเธอก็ควรระวังหน่อยนะ ฉันหวังว่าป๊อปคอร์นจะช่วยทำให้ฉันลืมความเจ็บได้ เออ มันเยี่ยมไปเลย
Hmm.
แล้วฉันจะทำยังไงกับพวกมันดีอ๋อฉันมีความคิดดีๆแล้ว ว้าวนั่นมันอะไรนะ เครื่องทำป๊อปคอร์นไงล่ะ พวกเธอไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะบอกว่าใช้ยังไง ก่อนอื่นต้องเทเม็ดข้าวโพดลงไป
Wow.
ใช่แค่นั้นเอง ตอนนี้ก็แค่รอ ดูสิมันได้ผล ป๊อปคอร์นของฉันพร้อมแล้ว นี่มันน่าเหลือเชื่อ เป็นความมหัศจรรย์ของเทคโนโลยี ฉันว่าเรามาเพิ่มเม็ดข้าวโพดลงไปกันเถอะ มันออกมาไม่เยอะเท่าไหร่ เออใช่ ต้องแบบนี้สิ ฉันชอบแบบนี้มากกว่า ว้ายังมีเมล็ดข้าวโพดเหลืออีก ฉันจะใช้มันให้หมดเลย ฉันว่าเครื่องของเธอมันควบคุมไม่ได้แล้ว นี่สิยิ่งดีเลย นี่มันกุ้งของจริงเหรอ มันดูน่ากลัวสุดๆ ฉันกลัวที่จะจับมันด้วยซ้ำฮะน่ากลัว อย่างดีที่เธอได้แค่หนึ่งตัว ดูจานของฉันก่อนสิ แต่ฉันว่ามันไม่น่ากลัวสักนิด
Hmm.
กุ้งพวกนี้ไม่ได้อันตรายสักหน่อย
Oh no!
เออ ฉันก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ ฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะจัดการกับจานใหญ่ๆแบบนี้ยังไง
Gross!
งั้นฉันให้มิลาเริ่มก่อนดีกว่า เออขอบคุณนะอเล็กซ์ เธอนี่เป็นเพื่อนแท้เลย เธอรู้ว่าต้องให้กำลังใจกันในช่วงเวลาลำบาก มันก็ไม่น่าขยะแขยงเท่าไหร่ที่ฉันคิด จริงเหรอ ใช่สิ ฉันชอบรสชาติของมันด้วยซ้ำให้ฉันกินทั้งจานยังได้เลย อืม อร่อย ไม่คิดว่าฉันจะชอบมันนะเนี่ย เอาจริงฉันก็ประหลาดใจเหมือนกัน มันอร่อยดีนะ มิล่าบางทีเธอน่าจะอยากแปรงฟันนะหลังจากมื้ออาหารแบบนั้น อ๊ะ น่าอายจัง ไม่ต้องรู้สึกแย่ มันเกิดขึ้นได้ฉันหวังว่าฉันจะจัดการกับจานแบบนี้ได้ดีเหมือนเธอ เอาล่ะเริ่มจากคำเล็กๆละกัน ฉันจะลองกัดสักคำ เออแปลกจังฉันรู้สึกว่ากุ้งมันขยับอยู่ ลองกินตัวอื่นดีกว่า ดีนะที่ฉันมีให้เลือกหลายอย่าง แต่ก่อนอื่นฉันเอาส่วนที่กินไม่ได้ออกก่อน จูลี่เธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรฉันก็แค่เอาเปลือกกุ้งออกนะ อย่ามาแก้ตัวดูสิว่าเธอทำอะไรกับเรา โทษทีนะพวกเธอฉันไม่ได้ตั้งใจ ช่างเธอกินได้แล้ว มิล่าพูดถูกมันอร่อยมากๆเลย
Wow!
ฉันน่าจะได้จานใหญ่กว่านี้ ให้ฉันกินทั้งวันยังได้เลย โอ้ฉันรู้สึกหิวอีกแล้ว เยี่ยมน่าเสียดายนะที่มิล่ากับฉันไม่มีอะไรเหลือแล้ว ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วอเล็กซ์ เอาล่ะพวกเธอกินเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ตอนนี้ฉันก็พร้อมที่จะลองเหมือนกันแล้ว เยี่ยม มันอร่อยมากจริงๆ ขอพวกเราลองบ้างสิไม่มีทางพวกเธอก็กินไปแล้วไง อย่างน้อยก็ให้กุ้งพวกเราคนละตัวนะ พอได้แล้วฉันบอกว่าไม่ไงเลิกกวนเวลาการกินของฉันได้แล้ว อืมอร่อย พวกเราหิวมากเลยให้เรากินหน่อยนะ เอาล่ะพอใจเธอหรือยัง ตลกมากขี้ตะกะเอ้ย จำไว้เลย ไม่เอานะอย่างงอนเลยฉันก็แค่ล้อเล่น โอ้ไม่นะมันมีตัวที่ยังไม่ตายอยู่ในจาน ฉันกลัว แกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเจ้าตัวน้อย แกไม่เป็นไรนะเอาไม่มันหนีบนิ้วฉันทำอะไรสักอย่างสิ อย่าโยนมาที่ฉันนะ เจ็บจัง นี่คือบทเรียนของชีวิตเลยล่ะ โอ้ฉันได้พิซซ่าเล็กนิดเดียวเอง ส่วนฉันมีขนาดพิซซ่าทั่วไปหอมน่ากิน สาวๆดูนี่สิพิซซ่าถาดใหญ่มาก ฉันจะกินยังไงดีนะ งั้นก็มาเริ่มกันเลยใช่ฉันสามารถจัดการกับพิซซ่าได้เร็วมากเลย แถมฉันจะไม่เลอะด้วยนะ พิซซ่าขนาดกัดแค่คำสองคำก็หมดแล้วหมดแล้วล่ะเอาเลย โอ้ใช่ ฉันเห็นแล้วว่าเธอนั้นก็ไรออกเลย ตอนนี้ฉันจะตัดมัน แต่ไม่ได้ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะมันน่าเบื่อเกินไปฉันต้องการตัดพิซซ่าเป็นเกลียว ใครเคยกินแบบนี้บ้างคอยดูนะ แน่นอนว่าไม่ มันคือวิธีของฉันเอง และนี่คือการกินพิซซ่าที่เร็วมาก ไม่ต้องกินรูปสามเหลี่ยมอีกต่อไปแล้วละเห็นไหม พิซซ่าหายไปต่อหน้าต่อตาเลยแนนซี่เริ่ม โอ้ตาฉันแล้วเหรอ ฉันก็มีที่กินของตัวเองเหมือนกันใช้พิซซ่าทุกแผ่นมาซ้อนกันแบบนี้ จากนั้นฉันก็ได้ได้เค้กพิซซ่า พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สามารถลองและเพลิดเพลินกับรสชาติได้แล้ว สาวๆนี่มันดีมากเลยล่ะ แต่ฉันคนเดียวก็ใช้เวลากินนานหน่อยนะ จิ๋วฉันมีไอเดียแล้ว แนนซี่เร็วเข้า เธอทำได้ แนนซี่ เธอทำได้แนนซี่อย่ายอมแพ้สู้ๆเร็วเข้าเร็วเข้า ใช่ ฉันทำได้ ฉันเป็นนักสู้ ฉันกินหมดแน่ เย้ ฉันทำได้แล้ว เย้จิวเธอเก่งมากเลยแนนซี่เธอทำได้ดีมาก โอ้ได้อันน้อยอีกแล้วอ่ะ ส่วนฉันมีจุ๊บจุ๊บอันใหญ่ โอ้ใช่ดูของฉันก่อนสิ นี่มันใหญ่กว่าอีกนะ จิวเธอกำลังรออะไรอยู่ล่ะ นี่มันจะประจุบหน่อยมากเลย แต่ก็จ้างเถอะ ถึงจะเล็กแต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีแหละฉันกินอย่างเร็วที่สุดเลย แนนซี่ดูสิจิวกำลังกินไม้เปล่าล่ะ เน่พวกเธอหัวเราะอะไรกันนะ โอ้หมดแล้วเหรอ เร็วจังเลยฉันเพิ่งเริ่มกินเองนะ งั้นก็แนนซี่ตาเธอแล้ว โอ้ฉันเป็นคนต่อไป จะหมดยังไงนะ โอ้เร็วมาก ง่ายด้วย โอ้โทษทีนะแอนนี่ ฉันไม่ตั้งใจ งั้นก็ถึงไหนแล้วนะ อืม อร่อยจังเลย สงสัยจังว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว อะไรนะ แก้วเหรอ อ๋อใช่แล้ว ฉันแค่ต้องเพิ่มประกายเล็กน้อย สาวๆมันกำลังจะร้อนขึ้นแล้ว และแน่นอนจะว่าจะอันใหญ่ของฉันกลายเป็นเครื่องดื่มแสนหวาน มาลองกัน จุ๊บๆในรูปของเหลวก็อร่อยกว่าเดิมอีกนะเนี่ย เซ็งจังหมดเร็วมาก แนนซี่ระวังหน่อยสิ นั่งข้างๆเธอเนี่ยเป็นอันตรายต่อชีวิตฉันจริงๆเลย เลิกพูดได้แล้วนะแอนนี่กินจุ๊บๆของเธอดีกว่า จริงด้วยใช่แล้วฉันจะลองเดี๋ยวนี้ โอ้มันหนักมากเลยอะ สาวๆฉันยังไม่ไหวอะช่วยฉันด้วย ดึงดึง โอ้ฉันเหนื่อยแล้วอะถ้ากินแบบใหญ่ๆไม่ได้ หรือจะ โอ้นึกออกแล้วโค้ดของฉัน มาเลยสาวๆระวังนะ ตอนนี้จุ๊บจุ๊บสวยแล้วล่ะ ทุบอีกสองสามครั้งมันต้องแตกแน่นอน อีกนิดเดียวจะได้ลองแก่แล้ว โอ้เย่เจ้าเจ็บที่แตกแล้วเหมือนคริสตัลเลยไม่มีใครต้านทานเขาของฉันได้ได้เวลาลองแล้ว เอาล่ะ อืมอร่อยมากเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้และมากกว่านี้ โอ้เหลืออีกไม่เยอะแล้วล่ะแต่ฉันจะกินให้หมดเลย เอาไม่จริงฉันได้ขวดโค้กเล็กที่สุดในโลกเลยอะ และในที่สุดฉันก็ได้ขนาดทั่วไปแล้ว มันเหมาะกับฉันมากเลย ดูนี่สิมันคือโค้กขวดใหญ่ล่ะ โอ้แนนซี่นั่นขวดงั้นเหรอทำไมเล็กจังเลย อย่าไปฟังแอนนี่นะแกหวานที่สุดในโลกแล้ว และอร่อยที่สุดแน่นอนฉันเชื่อใจ อร่อยจัง ฉันอยากกินมากกว่านี้อะอะไรอะหมดแล้วเหรอ
Okay.
ไม่ต้องห่วงนะแนนซี่ฉันรับไม้ต่อเอง ตอนนี้ฉันจะลองโคคาโคล่าเจลลี่มันทั้งหวานและก็อร่อยมากเลยโอ้ใช่ดีจังเลย จิวน่ากินจังเลย โอ้ยังมีหลูก้นขวดด้วยอะ มันเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดเลยนะแต่ออกมาไม่ได้นะสิ เออ เอ๊ะ นิ้วของฉันติดอะ ทำยังไงดี
Okay.
เดี๋ยวฉันช่วยเองเพื่อนรักออกสิออก มันไม่ออกอะทำไงดีนะสิไม่เป็นไรง่ายมากเราแค่ต้องการน้ำมัน เอานิ้วมาให้ฉัน แล้วฉันจะช่วยเธอเอง แบบนี้แหละ ตอนนี้เธอก็ดึงออกได้แล้ว เห็นไหมง่ายเหมือนปอกกล้วยเจ๋งเลย แอนนี่ลุยต่อเลย ได้เลยเปิด โอ๊ยหนักจังเลยอะ ทำไมมันถึงหนักขนาดนี้นะ แต่ว่ามันอร่อยสุดๆไปเลย สาวๆไม่ต้องอิจฉานะแต่มันวิเศษมาก แอนนี่เธอสกปรกไปหมดแล้ว เธอพูดอะไรนะ โอ้ฉันหวานไปทั้งตัวเลย โอ้อีกแล้วฉันได้เล็กที่สุดอีกแล้ว ส่วนนี้กำลังพอดีกับฉันเลยเย้ สาวๆส่วนฉันได้ช็อกโกแลตอันยักษ์ล่ะดูสิมันใหญ่แค่ไหน โอ้นึกออกแล้วสำหรับช็อกโกแลตเล็กๆก็ครัวเล็กๆไงล่ะ ฉันต้องกินช็อกโกแลตนี้อย่างพิถีพิถัน ฉันต้องใช้หม้อเล็กๆแล้วก็วางบนเตา ใส่ช็อกโกแลตจิ๋วลงไปในหม้อเลย แล้วก็อย่าลืมนมจิ๋วด้วย ใส่ลงไปในหม้อด้วยเปิดไฟแล้วก็รอ มันละลายออกมาเป็นช็อกโกแลตร้อนเลยล่ะจากนั้นก็เทลงในแก้วเล็กๆโอ้น่ารักจนไม่กล้าลองเลย แต่ยังไงก็ต้องลอง อร่อยมากงานเลี้ยงน้ำชาของฉันจบแล้วล่ะใครจะเป็นคนต่อไปล่ะ เอาเลยโอ้ฉันเอง งั้นก็มาปลดปล่อยช็อกโกแลตจากห่อกันเลยแล้วก็กัด วิธีไหนจะดีไปกว่านี้ล่ะ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว มองอะไรกันเหรอก็ฉันไม่ได้กินช็อกโกแลตมาตั้งนานแล้วนี่คิดถึงนะ งั้นก็ ฉันจะกินช็อกโกแลตแท่งนี้ยังไงดีนะ คิดออกแล้วสาวๆตั้งใจดูนะ เพราะไม่มีกระดาษห่อมันดูสวยกว่าเดิมซะอีกงั้นก็มาเริ่มกันเลย ฉันจะรวบรวมกำลังทั้งหมดที่ฉันมีเพื่อบดขยี้ช็อกโกแลตก้อนนี้เลยล่ะ แนนซี่เธอดูเหมือนเดอะฮักเลย ฉันเป็นคนแข็งแรงนะ งั้นตอนนี้ฉันสร้างบ้านกัน แบบนี้เลยตอนนี้ออกมาเป็นบ้านช็อกโกแลตงั้นก็ถึงเวลาชิมกันแล้ว โอ้อร่อยจังเลย อืมฉันมีไอเดียแล้ว ดูสิฉันอยู่ในกระท่อม และหลังคาก็หมดประโยชน์แล้วล่ะ สาวๆอย่ามองฉันแบบนั้นสินี่คือช็อกโกแลตของฉันฉันจะกินให้หมด โอ้กำแพงมันหนักมากเลย แล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะ แน่นอนอร่อยอยู่แล้ว เหลือไม่เยอะแล้ว ฉันเกือบจะกินหมดแล้วชิ้นสุดท้าย แล้วก็เรียบร้อย เย้ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วโอริโอยักษ์ของฉัน ว้าวโชคดีจริงๆด้วยแต่เราไม่อะ ฉันได้คุกกี้ที่เล็กที่สุดเลยคงใช้เวลาไม่นานแน่นอน แต่ก่อนอื่นต้องจุ่มนมก่อนตอนนี้ก็ลองได้ โอ้อร่อยจังเลย โอ้ยังมีนมเหลืออยู่ด้วยฉันจะดื่มมันด้วยนะ สาวๆเพื่อความงามของเรา โอ้นมเยอะจริงๆด้วยแต่หยุดไม่ได้แล้วอร่อยจัง มองอะไรเหรอใครต่อละ แนนซี่เร็วเข้าโอ้ใช่แล้ว ตอนนี้ก็ฉัน อืมหอมจังเลย อร่อยมาก แล้วไงต่อกัปตันโอริโอกำลังเดินทางไปแล้วก็ใช้ฝั่งน้ำนม เอาไม่นะกัปตันโอริโอจมหายลงไปในมหาสมุทรน้ำนมแล้วจะหาเธอให้เจอ เน่ โอริโอทำไมมันอยู่ตรงนั้นล่ะ โอ้กัปตันโอริโออยู่นี่แล้ว ยังไงฉันก็จะกินมันอยู่ดี แกไม่สามารถหนีจากฉันได้แนนซี่ที่หิวหาย ฉันกินหมดแล้วจิ๋วเหลือแค่เธอ ใช่แต่นมแก้วเหลือเกินไปไหมอะ
All right, all right, all right.
โอ้มันเป็นไปไม่ได้อะจิ๋วนมมันแก้วเหลือเกินไปไหม ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว ฉันก็แค่เทนมลงไปบนโอริโอแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็ลองได้ โอ้ใช่สดสาวมันอร่อยมากเลยถึงจะไม่มีนมก็เถอะนะส่วนที่อร่อยที่สุดก็อยู่ข้างในไงแอนนี่ถือให้หน่อยสิ โอ้เห็นไหมมันอร่อยจังเลย อ๋อ ขอบคุณนะ ฉันชอบจังเลยโอริโอหยุดตัวเองไม่ได้แล้วล่ะ โอ้ ดูเหมือนจะหมดแล้วล่ะ ว้าว อินิดซื้อรถใหม่ให้ตัวเองด้วยละมันดูเท่มากเลย และนี่คือรถใหม่ของเวนส์เดย์งั้นเหรอ เจ๋งมากเหมือนกัน นี่เธอมีรถใหม่ของฉันเลยอะ ไม่ เธอซื้อมาเหมือนของฉันต่างหากล่ะ สาวๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ รถของพวกเธอดูดีมากเลยนะ ทำไมต้องสู้กันว่าใครซื้อก่อนล่ะ โอ้ ดูเหมือนว่า challenge กำลังเริ่มขึ้นแล้วล่ะ ลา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 พัสดุสีเหลืองของฉันมาส่งแล้ว เธอกำลังทำอะไรนะกำลังตกแต่งรถงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันกำลังจะมีรถยูนิคอร์นสีรุ้ง เพื่อที่จะทำแบบนั้น ฉันเพียงแค่ต้องใช้พรมสีรุ้งที่อ่อนนุ่มแบบนี้ สิ่งที่สำคัญคือต้องปูพรมให้ทั่วทั้งคัน แบบนี้เลย เพราะฉันไม่อยากให้รถของฉันเหมือนของเวนสเดย์นะ อย่าลืมกับกระล้อสีรุ้งด้วยนะ เอาล่ะ ใส่เข่าด้วย โอ้โห อินิดรถของเธอดูน่ารักและยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ เวนสเดย์เธอคิดว่าไงล่ะ ฉันคิดยังไงงั้นเหรอ ฉันไม่อยากแสดงความคิดเห็นกับสีฟรุ้งฟริ้งแบบนั้นหรอก แต่ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันแต่งรถในสไตล์ของฉันเอง ฉันแค่ต้องการสั่งซื้อทุกสิ่งที่ฉันต้องการ แบบนี้ก็เรียบร้อย โอ้ มีคนมาส่งแล้วล่ะ ทำไมเขาก็น่าซีดแบบนั้นล่ะ เขาเป็นอะไรไปไหม ใช่ นี่คือเควนติน เขาทำงานอยู่กับเขาแดคูล่านะ ขอบคุณนะเควนติน เอาล่ะ มีอะไรบ้างนะ สเปรย์สีดำ คือตัวเลือกที่ดีในการพ่นสีรถให้เราเป็นสีดำที่ฉันชอบ ทั้งรวดเร็วและก็สวยงาม คอยดูนะ สีขาวมันแย่มาก พร้อมแล้วล่ะ แน่นอนเราต้องการอุปกรณ์เสริมด้วย ฉันอยากได้รถแวมไพร์นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฟันและก็เขี้ยว รถของฉันดูน่ากลัวมาก แทบลืมหายใจเลย เห็นไหมล่ะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย รถแบบใหม่ของเวนสเดย์งั้นเหรอ โอ้ มันดูน่ากลัวมากเลยล่ะ เอ๊ะนี่เธอสั่งอะไรมาอีกแล้วเหรอ ใช่ มันยังขาดอะไรไปอีกนิดหน่อยนะ ของเล่นสองสามชิ้นสำหรับตกแต่งภายในรถ ไม่อย่างนั้นข้างในรถมันจะดูน่าเบื่อไป วางพรมสีรุ้งบนที่นั่งด้วย แม่จ๋าดูสิมันน่ารักมากเลย สดใสมากด้วย เบาะหลังด้วยนะ เพราะว่าฉันมีเพื่อนมากมายที่ชอบนั่งด้านหลังนะ ฉันคิดว่าพวกเขาจะชอบมัน แล้วก็อย่าลืมกำกับที่หุ้มพวงมาลัยด้วย รถทั้งคันของฉันต้องนุ่มนิ่ม พรมสีรุ้งมีเท่าไหร่ก็ไม่พอห่มให้หมดเลย แล้วก็ตุ๊กตาด้วยฮอกกี้วอกกี้ที่ฉันชอบ ตกแต่งด้วยยูนิคอร์นแล้วก็ตุ๊กตาให้มากขึ้น น่ารักมากเลย เหลือแค่อีกนิดหน่อยรถของฉันก็จะพร้อมแล้วล่ะ ว้าว อินิดภายในของเธอดูดีมากเลย ฉันจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องตกแต่งภายในเหมือนกันนะ แต่จะเจ๋งมากกว่าฝั่งนั้นล่ะ ฉันจะเพิ่มพรมสีดำสำหรับที่นั่ง ใส่แผ่นรองสีดำลงไปด้วย แล้วก็ฮักกี้วอกกี้ที่ฉันชอบ ที่มันเพิ่งไหม้ไปแล้วเป็นเป็นสีดำนะ อย่าลืมกับที่หุ้มพวงมาลัยด้วยนะ ฉันนึกภาพออกแล้วว่าฉันจะขับรถบนถนนยังไงเนี่ย ตรงนี้เราจะติดค้างคาวแล้วก็ใยแมงมุมอีกสองสามตัว ส่วนตรงนี้ฉันจะแขวนเพื่อนของฉัน เขาชื่อแจ็คนะ เขาตลกมากเลยล่ะ มันคือของขวัญจากพ่อแม่นะ กะโหลกแล้วก็แมงมุมด้วย อะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ พร้อมแล้ว เป็นไงล่ะ สวยมากเลยใช่ไหม เวนสเดย์น่าขนลุกมากเลยล่ะ แต่ว่า เธอยังมีเพื่อนอีกคนด้วยงั้นเหรอ ใช่ เขาชื่อบ๊อบนะ โอ้ นี่อะไรกันเนี่ย เพื่อนของฉันเองสวัสดีสิ อะไรน่าสยองขวัญ นี่มันฮาโลวีนเหรอ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรนะ ติง เอาไขควงมาให้ฉัน เร็วเข้า อย่าขี้เกียจนะ เอาเร็วเข้า ขอบใจนะ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรนะ บอกเราหน่อยได้ไหม โอ้ อินิดสวัสดีเป็นไงบ้าง ดูเหมือนว่าเวนสเดย์กำลังทำอะไรสักอย่างละ แต่เราไม่รู้คืออะไรนะ ใช่ เดี๋ยวฉันจะบอกทุกอย่างเอง ตอนนี้ ติง เอาไขควงมาด้วย เน่ แล้วติงไปไหนอะฉันจะไปหาเธอให้เจอเดี๋ยวนี้เลย อยู่ไหนนะ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ เธอก็หายไป เธออยู่ที่ไหน ออกไปเล่นที่ไหน ฉันจะไม่ด่าเธอแล้วนะ ฉันแค่โกรธนิดหน่อยนะ ออกมานะ เขาไม่อยู่สักที่เลย หรือเขาตกนรกไปแล้วล่ะ ติง เธออยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย โอ้ แล้วคิวยาเหยียดกันถนนนี่คืออะไรล่ะ อืม แปลกจังเลย พวกเขากำลังรออะไรกันอยู่นะ เอเน็ตเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไงเวนสเดย์ฉันแล้วก็ติงเปิดร้านเสริมสวยในนี้นะ เธอคิดว่าไง เธอทำอะไรนะ ติง เธอนี่มันน่าสิ้นหวังจริงๆ เอาล่ะ ฉันไม่ได้ตัดกุหลาบของฉันมานานแล้ว ฉันคิดว่านี่คือเวลาที่เหมาะสมมากแล้วล่ะ ในตอนที่ฉันมีเวลาว่างนะ ดอกกุหลาบของฉันมันหอมมากเลยนะ ใช่แล้วแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็กระต่ายแสนน่ารักของฉัน โอ๊ย เวนสเดย์เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ดูสิกระต่ายของฉันน่ารักมากเลย สวยนะ แต่ว่ามันขาวเกินไปนะ เฮ้ย มาดูดีกว่าว่าฉันมีอะไรบ้าง แน่นอน ไปดีกว่า เย้ ปาร์ตี้ที่ลอสเวนเดย์แล้วเธอมีอะไรบ้างล่ะ หยุดก่อนนะ ก่อนอื่นเธอต้องปิดตาก่อน ไม่มีปัญหา ฉันมีผ้าพันคอสีรุ้งสำหรับโอกาสแบบนี้แหละ ฉันชอบเซอร์ไพรส์ที่สุดเลย โอ้อีนิดฉันว่าเธอต้องไม่ชอบเซอร์ไพรส์นี้แน่ๆเลย ทุกอย่างดูน่ากลัว และก็น่าขยะแขยงมากเลยล่ะ โอ้ลืมไปเลย มันคือรถของเวนสเดย์นี่ ไม่เหนือความคาดหมายเลยนั่นเนี่ย อีนิดอดทนไว้นะ มันน่ากลัวมาก ฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่งูนะ หรืออาจจะเป็นหนูล่ะ เธอชอบมันหรือเปล่าล่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย อะไรนุ่มๆ น่าสนใจจังเลย เวนสเดย์ฉันชอบเซอร์ไพรส์มากๆ อย่าเพิ่งเฉลยนะ รอก่อน โอ้ ฉันจับอะไรนุ่มๆได้อีกแล้วล่ะ ฉันว่ามันคือของเล่นละมั้ง ใช่ไหม โอ้ไม่นะ มันคืองู แต่มันมาจากไหนเนี่ย จริงด้วยเวนสเดย์ใช่แล้วเวนสเดย์มันตลกมากเลยล่ะ โอ้เย่เวนสเดย์กำลังเล่นเชลโลของเธอล่ะ อยากฟังมานานแล้วนั่นเนี่ย ความสยองขวัญเนี่ยคืออะไรกำลังไหลเข้าหูฉันแล้ว ปิดเดี๋ยวนี้นะ มีแต่อินเน็ตเท่านั้นที่สามารถฟังเพลงแบบนี้ได้ มันคือศัตรูตัวฉกาจของฉันเลย ดีนะที่ฉันซื้อลำโพงใหม่ใส่ท้ายรถมาด้วยเหมือนกัน บ๊อบมาแสดงให้เธอเห็นดีกว่าว่าดนตรีที่แท้จริงเป็นยังไง โอ้ว้าว มันคือการต่อสู้ทางดนตรีงั้นเหรอ เจ๋งจังเลยล่ะ มาดูกันว่าอินเน็ตจะทำยังไง อะไรนะ ฉันนึกว่าแมวตะโกนใต้หน้าต่างซะอีกนะเนี่ย มันคือเวนสเดย์กับเชลโลของเธอ เวนสเดย์เธอทำให้เพื่อนของฉันกลัวนะ มันคืออะไรกันอีกอะติงกำลังทำเพลงงั้นเหรอ ฉันเคยจะสอนซิมโฟนีคลาสสิกให้เธอนะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ฉันว่ามันเพราะมากนะ ฉันอยากเต้นเลยล่ะ เร็วเข้าเร็วเข้าเวนสเดย์โอ้ก็ได้ ฉันยอมรับว่าเธอมีรสนิยมทางดนตรีเหมือนกันนะเนี่ย มีค่าให้เต้นเลยนะ สาวๆเจ๋งจังเลยพวกเธอมีบางสิ่งที่ชอบเหมือนกันด้วย ดนตรีนำทุกคนมารวมกันได้ ติงเธออัจฉริยะมากเลย